นี่จะผัดกะเพรา น้ำมันเริ่มจะอุ่นๆแล้วจ้ะเราใส่กระเทียมลงไปเจียวแล้วจ้า เราจะใส่น้ำมันเยอะไปนะเนี่ย ไม่เป็นไรน้ำมันมะกอกดีต่อสุขภาพ เข้าข้างตัวเองจ้า เหมือนน้ำมันมันจะเยอะจริงๆนะคะเพื่อนๆ ต้องใส่น้ำมันมะกอกเราก็ใส่หมูลงไปรวนเลยจ้ะ หมูสับของเรา พอหมูใกล้จะสุกแล้วยายสาวก็ใส่พริกกับ วันนี้ยายสาวจะผัดกะเพราใส่พริกแห้งแล้วผสมกับพริกสดจ้ะ ก็กระเทียมด้วยจ้ะ ถ้าเกิดว่าเราผัดพริกกับกระเทียมก่อนมันกลิ่นมันจะฉุนมากอะจ้ะ ยายสาวก็ใส่เห็นตามที่ร้านอาหารที่เขาทำขายในตลาดนะเขาใส่ พริก ตอนนี้เลยจ้ะ แล้วก็ปรุงด้วยน้ำปลาหน่อยนึงจ้า ซอสฝาเขียว อย่างละนิดอย่างละหน่อยจ้ะ น้ำมันหอยด้วยจ้ะ ก็ตัดน้ำตาลสักหน่อยนึง สียังซีดอยู่เลยเดี๋ยวแม่เต่าเพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำหน่อยจ้ะ สีก็ดีขึ้นมาหน่อยนึงจ้ะ น่ากินไหมจ๊ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่เต่าเติมน้ำสักหน่อยจ้ะจะได้ชิมว่ารสชาติมันเป็นยังไง เติมน้ำเปล่าไปสักหน่อยนึงบางคนเขาก็ชอบกินแห้งๆแล้วจ้ะ เติมน้ำสักหน่อยมันจะได้ดูฉ่ำๆ เดี๋ยวมาชิมดูกันจ้ะว่ารสชาติเป็นอย่างไร เดี๋ยวเติมน้ำมันหอยอีกหน่อยนึงจ้ะ ผัดกะเพราของเราจ้ะเพื่อนๆเสร็จแล้วก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยจ้ะสีไม่งามแล้วใบกะเพรา ใส่พริกชี้ฟ้าลงไปด้วยจะได้เพิ่มสีสัน